สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บครูเอ็มนะครับ
ครูอั๋นครับผม
จากครั้งที่แล้วนะครับเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบการเคลื่อนไหวร่างกายคือเรื่องของระดับแล้วก็ทิศทางไปแล้ววันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างครับ
เราจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับกับเรื่องขององค์ประกอบของการเต้นเหมือนเดิมนะครับซึ่งวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องของจังหวะ จังหวะมีอยู่2อย่างง่ายๆเลยครับวันนี้ช้ากับเร็ว
ครับ
นะครับแล้วเราดูกันว่าวันนี้ช้ากับเร็วจะเป็นยังไงครับผม
เวลาที่การเคลื่อนไหวร่างกายของเราอันนี้เดี๋ยวครูเอ็มขอสาธิตที่มือแล้วกันนะครับเราจะได้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นอย่างยกตัวอย่างเช่นถ้าเราจะกำมือแบบช้าๆนะครับค่อยๆกำลงมาช้าๆนะครับอันนี้คือช้าแล้วก็ค่อยๆแบมือออกไปแบบ
ได้ครับ
ช้าๆเหมือนกันนะครับช้าๆครับ
ช้าๆนะครับ จริงๆเราสามารถใจเย็นๆช้าได้เรื่อยๆเลยนะครับ
อันนี้คือแบบช้าๆแล้วถ้าเราลองเอาส่วนอื่นๆของร่างกายของเรามาเคลื่อนไหวแบบช้าๆบ้างมีอะไรบ้างครับยกตัวอย่างจากหัวแล้วกันนะครับ
ครับศีรษะของเรานะฮะ
ศีรษะของเรานะครับเคลื่อนไหวแบบช้าๆนะครับขอเป็นหมุนช้าๆ
หมุนช้าๆ
กางแขนแบบช้าๆนะครับกางแขนออกข้างๆแบบช้า
ออกข้างๆนะครับแบบช้าๆ
ๆลองทำตามไปได้นะครับการเคลื่อนไหวแบบช้าๆกลับลงมาแบบช้าๆครับ
ช้าๆครับสังเกตกล้ามเนื้อเราได้เลยนะครับว่ากล้ามเนื้อเราจะต้องมีการช่วยเกร็งช่วยอะไรเพื่อพยุงให้ยังช้าได้อยู่นะครับไม่ง่ายนะครับช้าเนี่ย
อันนี้คือการเคลื่อนไหวร่างกายแบบช้าครับผ่ม
นะครับ ใช ครับนี่เราก็ยกตัวอย่างให้ดูเช่นศีรษะกับแขนและมือนะครับจริงๆแล้วขาเราก็ช้าได้ซึ่งให้ลองกลับไปลองไปทำดูกับเรื่องนี้ง่ายๆนะครับแล้วก็เรามาดูอีกอันหนึ่งนะครับนั่นก็คือเร็ว
เร็ว
คราวนี้เร็วเป็นแบบไหนนะครับที่มือเหมือนเดิมง่ายๆนะครับเราดูครับเวลาเร็วครับเราก็จะใช้จังหวะที่เร็วขึ้น
ครับ
กางออก ปิด อีกทีนึงครับ เราก็จะเร็วขึ้นทันที แล้วลองดูศีรษะสมมุติถ้าเราหมุนตะกี้ นะครับหมุนแล้วหมุนเร็วกว่าตะกี้มันจะเป็นแบบไหนนะครับลองดูนะครับ อันนี้นะครับแบบเร็วขึ้นแล้วคราวนี้เราลองดูหน้านะครับที่เราแค่เพียงแค่เหลียว มองซ้ายมองขวาเท่านั้นในจังหวะที่เร็วขึ้นนะครับลองดูนะครับ1 2 3โอเคครับเนี่ย
ครับก็จะเห็นว่ามีความเร็วและความกระชับมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับผมทิศทางต่างๆก็กลายเป็นเรากลับไปใช้ในเรื่องของทิศทางได้ด้วยนะครับจะมีจังหวะทั้งเร็วและช้าและคราวนี้เราลองมาดูกัน
ครับ นั้นซึ่งจริงๆแล้วในองค์ประกอบนี้ในความช้าเร็วเนี่ยเราก็สามารถนำไปผสมผสานกับครั้งที่เราได้พูดไปก็คือ่เรื่องของทิศทางแล้วก็ระดับได้ด้วยนะครับ
ใช ครับ ใช่ครับผมแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าสมมุติถ้าเราจะเคลื่อนไหวแบบอิสระแล้วเป็นช้ากับเร็วซึ่งช่วงไหนที่ครูอั๋นทำช้าหรือครูอั๋นทำเร็วหรือว่าครูเอ็มทำช้าทำเร็วก็จะพูดไปด้วยนะครับว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ ให้ดูตัวอย่างก่อนว่ากำลังทำอะไรให้เห็นภาพทั้งสองคนไปด้วยพร้อมๆกันเลย
ครับจะได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ครับจะได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับลองเคลื่อนไหวแบบอิสระดูนะครับลองชมกันครับ ช้า
เร็ว
เร็ว
ช้า
เร็ว ช้า
เร็ว
เร็ว
ช้า
ช้า
เร็ว ช้า
อันนี้ง่ายๆเห็นไหมครับมีความแตกต่างเห็นทันทีว่าช้าและเร็วเป็นอย่างไรคราวนี้เราลองมาเข้าจังหวะกันดูว่าจะเป็นแบบไหนนะครับให้เป็นจังหวะส่วนครูเอ็มกับขวัญก็จะทำทั้งช้าทั้งเร็วให้อยู่ในการควบคุมของจังหวะนี้ลองดูนะครับโอเค เริ่มครับ ครับสำหรับที่ผ่านไปตะกี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับซึ่ง ทุกท่านอาจจะกลับไปแล้วดีไซน์ในความเป็นอิสระของตัวเองในเรื่องของการ
เคลื่อนไหว
concentrate เนาะเราต้องไปโฟกัสที่ตรงการช้าและเร็ว
ครับ
แล้วเราจะเข้าใจว่าอ๋อมันช้าแบบนี้เร็วแบบนี้แล้วจะเหมาะกับการเต้นแบบไหนซึ่งการเต้นแบบนี้จะสร้างความน่าสนใจได้มากๆเลยนะครับผม
ครับผม ครับผมก็
ก็ อยากให้
ทุกคนลองไปทำดูกันนะครับแล้วก็ลองไปฝึกหัดกันดูแล้วก็จะเป็นอะไรที่สามารถพัฒนาและนำไปใช้กับการเคลื่อนไหวร่างกายต่อไปได้ครับ
ครับขอบพระคุณมากครับ